หาตู้ไว้มาหอดหน้าแล้วไว้
แม่ก็ชื่อสามสิบพูน
มา
อ้ายยังไงอีหล่ะอ้ายมันยังงามแท้ชูนี่อืม
เด้อ
ยังงามแท้
สบายดีเด้อป้าลุงมาหน้าเด้อมานี่เด้อจ้ะ
สบายดี มานา ใช้ว่าใช้ไม่ใช่ไม่อุ้มนะ เอาเรียกประตูเขาเห็ดนังอันนี้ บ่เรียกประตูเขาเห็ดนังอันนี้ บอก ตัวผักมันผักผักผัก
โอ้ยยังไงดิ ยังไงยังไงมันหัวนะฮะ
ใช่นะ ตู้ถามแล้วห้องยัง
คือเฒ่าอยู่ผู้เดียวคนไปปะมาคนมันบ่ได้
คือนี่นะบอกมาหาย่าบ่
เออ
เธอกับนุ่มแม่แล้วเนี่ยเธอ
ก็จะผูกเขนให้ลานนะเฮ้ย
อะ เอานมให้แล้วเนี่ย
บ่มาสิค่ะ ผักแม่ปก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 
เลย
อ่ะ
เบิ้งหน้าให้
ผักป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 กโอ้
โอ้มาทำธุรกิจน้ำพุตู้แล้วไง
โห ฉลาดดิพันมือได้ดูเลย
กรอนคอนแค้นน่ะนี่
เจ้าอะไรรถจอกอืม
อืม
เอาละ
เออ
มึงแน่ผู้ตู้เราเห็ดมันน่ะลูก
เบิดแล้วยังหรอกสองศอกนั่นแหละ
อ่ะกินแม่ตู้ ให้น้ำบูซี่นะของเขา
อืม
กินข้าวนี่เนาะ
เอาให้ไปตู้เลยลูก
ให้ตู้ไป
ให้ไปตู้เนี่ย ให้ตู้เนี่ย
เอาเอานี่ให้มันตู้ไป อ่าหายไป
ขอบใจเด้ออีหล่ะเด้อให้หล่ะใหญ่ไว้เด้อเด้อนี่คำเด้อเด้อเด้อ
นี่นี่แม่นให้ค้ำมานี่แม่นให้ค้ำมานี่ แม่นให้บะโจมมานี่
อืมให้ว่าโจ๊กมันอืม
เออแม่นให้ละว้าวลูกละ
ให้ว่า แม่ละบ้าเขามาก่อนละบ้าเขาไปผู้ ละบ้าเขาไปเลย
ถูก
ชื่อเลขกับถือสามหลายว่าสามสิบของเด็กควย เอาเลยออกเริ่มแท้ควยนี่ค่ะ
จำเป็นมันนั่นคือสิคักเนาะ
อืม
เน่นอุ้มเต้นอยู่
ผักนุก เออเออปูอ่ะคำ
อาบูเออถ้าละบ่าวมาก่อน
ระบามาก้อนดูระบามาก้อนบาง
อีหล่ามาหน้าลูกบ่
ละมาหน้าบุ
ยังแม่ถุงผ้าบ่
ทุ่งผ่าลูกน้อย
ผ่านบักนุ้ยนั่นนะ
ลูกน้อยไปเลย
ไม่ไปเลย
อืมนั่นรถเหยียบหัวมันไปน้ำกา ใส่ในรถ ไปซะ
ของแม่น่ะให้ผ้ากินบ้างไปให้ผ้ากินน้ำมาลูกไป
เออมีผ่าที่น้ำมาบ่นี่ นี่นะ
ผ้าสิคักแค่นี้
อืม อืมมันแพงนะคือว่ามันบ่หลายนะ
ไปปั่นให้ผ้ากินไปลูกไปเบิ่งหมักถุงนะไว้แช่หมักแตงเด้อ
สองคือ อืม
เอ้ยได้ได้รถบ่ลูกบ่
อย่าได้รถ
ชื่อรถเพื่อนว่าจิตน่ะสาวพันพุ่นนะฮะ
โอ้บ่ละ เก่งแท้
น้อยๆนั่นนะ
เออ
สาวพันคนนี้หน่อยๆนั่นกันได้ ตารางไม่ตู้กับบริปัดมา
เออเอาออกบ่ลูกมาไม่ใจมั้ย ของไอ้ผ้าของไอ้คุ้มแน่ ของคุ้มแน่ลูกเอ้ย
คุ้ม ของคุ้มเลยสิ
อืม
ผม
ของคุ้มแน่
คุ้มไปได้ ไปได้สิ
ไปได้เศร้าพอ
อืม
คุ้มมาเฮ็ดเวียกแล้วค่ะอีหล่าทูจ้านะแม่ลูก
คุ้มไป คุณจ้ารู้หรือเปล่า
นะ
คุณจ้าไม่รู้
จูกินข้าวเลย
กินแล้ว
กินแล้วกินนี่
เขาปิ้งปลาทูนะเอามาให้
ยาก
กินนะกระยากินนี่ปิ้งปลาด้วยกันนะ
สามตัว
ปลาที่กัน
เออ ปลาขาว
มันนี่มันอยากคิวๆเนาะ
อืม
บัดมันต้นมันบัดหอมเนาะ
หอม พองว่าเราจะเอามาปลูกอยู่แล้วว่ะต้นเก่าต้นเหืออะไรโหยไล่นะเป็นยังลำมัน
ฮะ
ต้นเหือลง ต้นข้าวตะกี้
ต้นข้าวตะกี้สิเป็นยังเขาปลูกใหม่เลย
อืม มาปลูกใหม่อะเห็นไหม
ไม่ให้แม่
มันใช้หลัง
น่ะใจในตัวทดสอบให้
อืม
อีได้ยากบ่อีได้ยากยังลูก
อยากอยากบ่ลูกบ่ นิดหน่อยก็เช้าพันตีรถกะ
มักลิ้นได้บัดนะมักลิ้น
อืม
ซักได้จักชอบเมื่อวานนี่นะ
ยกได้หดเป็ดเก้าโศกคนละพักมันก็หลายคนละพัก
เบิดละ เบิดละ
พักก็หลายกัน
บ่เบิดละบ่ในสวน
ยัง
แต่อีกมื้อนึงนะ
อีกมือนึง
อืม
พอไปผู้เดียว
บัดนี้พอตู้ไปเพียวแล้วเนาะ
ตู้ไปผู้เดียวบัด
บ่โจมไปเทพกะ
อืม
บอกว่า แล้วว่าไปปะแล้ว
ชวนกัดเบิดอันนี้มาเว้นอยู่ในวานนี่มาหัวหน้าตีกงแดง
โอ้ยถูกเมื่อนั่นมันก็
ต้องหามาเมื่อกินหาไปนอนเพื่อนมันจะ
บอกว่า
พักแล้ว
อู้นลงมาลิ่นอยู่ลุมก็เลยลูกบุญกะ
อืม ไปตลาดนัดว่าเช้าอยู่ไปพูดนะ
เฮาน่ะไป
อืม ผักชื่อกระพุ้นน้ำเอ้ยสวยสองโล
ชื่อยังไงฮะ
ชื่อมาไม่กินมัน
เฮาลืมเอาผักให้เนาะ
สี่หามือกับว่า
ผักสลัดลืมเอา
สี่สี่หามือกับว่าเน่า
ทีม
อยากกินน้ำใดก็กิน
ทีมให้ยังน่ะ เนี่ย
กินยังล่ะ
ตักขี้ดินนี่ทีมบ่หรือดินเดี๋ยวนี้นะ
ตักอยู่
บ่ ทีมบ่หรือลิ้นลูกว่านะ
เราอยู่ดิ
เบ้าใหม่ดู
เราใหม่อยู่
ลูกเบ้าใหม่ดู
บรรลุนะสิ ที่นี่เนาะ
อืม
ถิ่มก็เมื่อเมื่อถิ่มเพื่อนมาจิตแน่เราขายต่อ
อืม
เอาเรื่องน้อยใช้ว่า
เท่าเฮือน
ฮะ
เท่าเฮือน วางเขากินน้ำคือก็ข่าวกลาง
เอาลูก มันนี่ก็เห็ดมันโตเห็ดกระป๋ามต้นก็ได้การมันหาอยากขม
ใช่คือกันเหมือนกับ บักเงินมกมันกระพงอยู่ในหนังเงินมกวานนะเงินมกวาน
มันขิวมันเป็นเงินเงิดแบบหนึ่งอะ
มาคักนี่นะ
เป็นเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดดิ้นแบบหนึ่งอะ
อืม
แม่มันมันคือหน่อยได้แม่นี่คือกำลังกอนแก่นแท้
อ้าวมันหากระปุกหล่าเนาะบัดก้นมันเลย
แม่วาดมันไม่ตู้ตัวนะซ้ำปมือวาดนี่ <laughs> ว่า
ปลูกเดือนหกสิ วันก้าจนได้วันนักเขาจนได้จะไปปลูกเดือนหกกันเท่าไหร่
เออว่าไปใกล้ตู้มา
ไปทางไม้มาตู้
มาแล้วบ่าวมาแล้วพุ่น
มาตู้ไปทางไม้ไป
อ่าเดี๋ยวบ่าวไปนี่ไปนี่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  อ่าง
โอ้ยเจ้าว่าเจ้าว่าเนี่ย
เออเออ เออเออ
อ่าครับแท้
อ่าเดี๋ยวบ่าวไปด้วย นี่
ผู้หญิงกระดิ่งรถบ่เนี่ยฮะ
ไปยิง
ดินจ้ะเฮามักจ้ะ
เป็นผู้หญิงกระดิ่งรถบ่
ให้ระบ่าวไหมลูก ให้ระบ่าวแม่ทับตีนนะฮะ
ใจใจเด้อจ้า จ้า จ้าไม่ดูนะ
แต่ว่าสิไปเทพป้าได้มื้อนี้นะบาดเอ้ย
อืม
ให้เรากอดรถ
เรามากอดง่ายเลย
<laughs>
ได้กำไรราชมาเหมือนบุญใหญ่มากด้วยค่ะ
พวกมึงเนี่ยลูกยังท่านไปมาเลยครับเนี่ย
เอาบุญใหญ่วะเอาบุญใหญ่วะ มาต่อวัดวะ
เอ๊ะ
ต่อวัดแต่ว่าได้ได้นางเลย
เอ๊ะ
มาว่าพ่อว่ามาผ่ากันหน่อไม้นะบักลายนึงเขานักกันลูกกูแบบหน่อไม้ยังผ่ากว่ะซีนของใครวะ
ทางไม่ไปใช่นะ
ผ่ากไม้ไปกรุงเทพ
ทางไม่แพ้แพ้
บักชวนบ่หำ บักชวนบ่บักอวนบ่แมวจักหูบอกเขาบอกแต่แม่พวกมันโทรหากันนะว่ากูกับไปจักนะมัน
มีแต่หน่อไม้บ่
แต่หน่อไม้วัดถึงเองแกง นาง
อืม
หน่อไม้ทงแล้วนะ
บ่โจมบ่บ่โจมบ่เอาไว้สักเข่าลงไป
จักน้ำมัน น้ำเหา
<laughs>
เอาก็จากโลกว่าเนาะ ไม่เจ้าละ
อย่าเฮ็ดได้ลูกอย่าเฮ็ดได้
เอาเขากินได้
เชะเชะเชะ
อย่าเฮ็ด
ได้ไปหนึ่งถุงได้
พระสิจับมาลูกละ อย่าล่ะเด้ออย่าเด้อ
เฮ้ยนะ
ยามน้องยามน้องลูกละยามน้องมาหน่อยนะออกมาพี่ออกมาพี่
อ้าวก็ชาวทั้งกลางนี่นะเฮ้ย
มันแม่นปุ๋ยได้มีแต่
มันไม่ปุยได้อี
มีแต่จอยได้น้ำนี่นะ
ฮะเออเอาปุยกับปุยดักนะปุยปุยเออปุยปุย บักปุยตัวนี้อันนั้นอีปุยนะบักปุยอันนี้นะ
ใช่ปุ๋ยอะลูก
เด้ปุยนะเนาะนางเนาะ บักปุยเนาะนางเนาะ
โอ้ยมาหน่อยนี่
บอกว่าปุ๋ยคุณจะให้แล้ว
เตี้ยใช่ไหม
บักปุยว่าล่ะบ่ น่ากูเตะจนตายคือนะคำให้มันให้ คืนได้ เตะจนตายชุดรถได้ ทำให้นะ
เห็นยังนะ
เตะอีกเลยแม่
คือนั่งอยู่ในนะ
เตะอีกแล้วเตะ
ออกมาไหมลูกออกมาไหม
บอกกันนะติ
อืมเตะอีกแล้ว
จะนั่งอยู่นอกพี่ยังให้ ออกมาไหม
ออกมาพี่ลูกออกมาพี่
ไม่ตู้ยังไม่ได้ปัดทำไม
มาตัวน้อยนะมองออกมองเงี้ยนะฮะใช่ไหม
เอาเคียงให้ประตูนะ
ทั้งหัวเข่าเจ้านั่นล่ะ เออเขียนหัวเข่า
เงียบพันกับเส้นบุบบุบรถแบบนี้
อ้าวเอาอยู่ เก่งแน่
มันต้นอันอันเป็นต้นเดืองยังคักไหมเอ่ย
สิ
เราเห็นอันจัก
ตัวเดืองนี่ของป้าเลย
คักได้นั่นน่ะ
ป้ามาใหม่มกกิน
พงคักชับ
คงรู้น่ะตัวเดือง
ให้กระปาดกระเดืองห้อยอยู่
อืม
งามตัวนะ ขับรถลูกขับรถบุ้นบุ้นเหรอ อ้าวตีนเต้แล้ววะสะ ไม่เจียนั่นนั่นลูกละ เฮ้ยอย่าหัวมันผู้ตู้เด้
อืม
มึงแน่
ลองแค่น้อยสิ
มึงแน่
อืมอืม
ดืดปูมือหน่อยนึงแน่
อันวางวางมันเรือหันว่าองค์นั้นทำแก้วแก้ได้บางวางเรือเนาะเฮ้ย
ยังอ่ะนี่ แซลมอนมันเห็บมา
อันเด็บหมาใหญ่กว่าติ
เอ๊ะมันผู้ตู้นี่
เอาขึ้นมายังใหม่นี่โอ้
เนาะมึงแน่หน่อยดี
น้อย
เฮ้ย
ลกมาโลดแต่ปุ่นบึ้นรถวานลกบดชาป่าพันนี่ว่ายังพักนั่น
ขึ้น
พักนั่นกับลกลงลงลง
ไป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  ว้า
เย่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 
บ้าไปทางนี้
ละตู้เถาแนมค่ะ
น้องแรงแท้เนี่ยน้องแรงแท้
ตู้จ้าตู้เถาดู
เอาอยู่ผู้เดียวไอ้เจ้าว่าจักสิมายังไงว่าที่สิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะ
ตู้จ้าตู้เถาดู
ไอ้เจ้าว่ามาเรียกตู้เฒ่า
โอเคโอเคบางหน้าไม่จะติดใจโก้ใช่ไหม
เรียกงูว่าเป็นเรียกตู้เฒ่า
มาพี่ดูมาพี่มาพี่
เนาะบริปัดใช่พอมึงใช้อันพลอยเลย
มึงแน่ไก่ไก่ด่าห้องวักวักวักนะ
บ่ได้บ่
ฮัน
จะได้จักโตบ่หำ
เห็นบ่ไก่ง่วงอีด่านะ
ได้แต่เกลือแท้
ไก่ตอกอีด่านะวักวักนะ
แม่จะกี่โปแม่แล้วแม่ปัดก่อนลูกหลานแม่ปัดก่อนน่ะ
ฮะ
อืมอืม
บึ้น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 
ให้เราว่าขี่บ่รถนี่ ให้เราขี่อยู่บ่
แล้วขี่ว่าลงงามนะ
เออที่หันบ่เฮ้ย
เออขี่มาลูกหลานบ่
ที่บนนั่นสิ
เออ ให้เราขี่อยู่บ่ ให้เราขี่บ่ บ่ได้ให้แล้วหรอบ่มื้อนี้
บ่ได้ให้บ่ย่าแม่บ่นางบ่
ให้แล้วได้เราไปปะเพลงนะ
ให้แล้วแล้วไปป้ามันนี่
เราสิไปเทพเด้อ
ป้าจะไปประเทศเลย
เอาละขี่ก็ว่า
ว่าแต่ว่าขี่อะวะ
ขี่ไหมขี่ไหม
เอาได้ ขี่กันเด้อขี่กันเด้อ บึ้นกันเด้อ
มาแม่ไว้มาเจาะ
บึ้นกัน
ท่องเที่ยวจังหวัดมา
บึ้นกันเลย
ฮะ เออนั่งคักแค่ลูกนะขึ้นแม่นะ
นั่ง
โอ้ยนั่งนั่ง
ขี่ไก่ปู
ยังสิดึงเมียนว่าให้แล้วว่าขี้ว่านะ
หมายแล้วบ่าวขี่บ่ลูกหลานนะ
ดึงเมียนว่านะ
โอ้ย
รถงามสิขี่จะบ่าวจักบ่นะ อืม
ใช้งามนะลูก
ให้รถงามนะลูก ฮะ รถงามสิขี่ละบ่าวจักให้ละบ่าวขี่จัก
<laughs>
ยาแม่จัก
นี่แล้วว่าสิไปเฮ็ดงานยังแล้วว่า
ไก่ โอ้ย
เหตุงานเย็บผ้าเย็บกางเกง
งาน งานเย็บผ้าคือเก่าคนเคยเย็บก็เย็บคือเก่า <laughs>
เย้เย้
สักปีเฮาก็สิได้ลงไปคือเก่ายังเนาะว่าเนาะเฮาก็เนาะ
แล้วขาคุณเนี่ย
สิบ่มุ่มอาชีพเย็บผ้าหรอกเฮาก็ได้ มักอยู่เด้อเนาะว่าเนาะ ใช่ บึ้นบึ้นหยอกโล
เพื่อนเขาดูว่า
ถามแล้วบ่าวดูบ่าวไปเตะบ่เหรอ ถามแล้วดูฮะ ไปป้าล่าบ่จ้ะ
เออลมนะลมนะ มาไหมมาไหม
ไล่ไล่ไก่ไปสิตอดเจ้าแหละ มันไม่แม่นไก่เฮาเลยนั่นน่ะ
ไปละบ้าได้นะต้องตั้งตายเป็นคนต้องนั่งยังสิบ ยี่สิบเอ็ดสิบสองยังยังเก้าบัดบอก
ปุ๋ยไม่ใช้บุมีปุ๋ยเลยลูก
เนี่ยไอ้ปุยให้ปุยคนยืนนะบักปุยนะพุ่นบักปุยพุ่นน่ะมันแจ้งน้ำพุ่นน่ะผู้ผู้บักปุยผู้
ไม่ได้มีปุ๋ยได้นำนานะปุ๋ยอยู่เพื่อนพูน
บอกคนให้ เด้ปุยมีอยู่ตรงไหนมันจ้องน้ำมันน่ะเออเออเออ
จ้าจ้าใจมันเนี่ย
ให้ ให้ ให้ให้
มันไม่ได้ใจนะ
เออ
ออกมาแม่ดูออกมาแม่
ให้เลยลูกหลานให้เลย
เฮ้เฮ้ เฮ้
อือหือ ปงงามแน่เลยนะ
ฮะ
อืมอืม อืม เฮ้ย
โอ้ให้เราว่าอุ้มเนี่ยให้เราว่าอุ้มเนี่ยตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยเนี่ยให้เราตะหน่อยหน่อยดู ตึงตึงตะตึงตึง
ตึง
ตะตึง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 เหรอ
เออ เป็นยังไง
ตะหน่อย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 นี่
ย่างก่อน คือคือกันเลยกับเสือนี่เนาะ
คือกันเลย อู้มีแต่เสียงต่ำต่ำต่ำได้เพิ่นพักมา <laughs> ธุรกิจเพิ่นได้ <laughs> ว่าแม่แม่บ่อยากได้พูดว่าทำไมตู้นะ
ไปปันของมันบ่หลายแล้ว
แม
ไป่ปันก็มีเงินหลาย บ่มีมันหลาย มีมันหลายเงินซื้อเป็นล้าน
นี่ ชื่อเครื่องปั่นบรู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 ดิเพิ่นขายอันเท่าไรแม่นั่นน่ะ
เครื่องปั้นนะเครื่องปั้นนะ
ล้านบ่ เออ
ร้านนี้ปลาจืดใจเนาะ
ล้านหาแล้ว
ทีนี้ร้านหาได้ถึง
ออกมาเร็วออกมาเร็ว แม่ไปนั่งมึงมือช้างนะออกมานะแม่ นี่หัวใหญ่แน่ตัวนี้เนาะ
หัวน้อยหัวใหญ่
นี่ตัวงามกะ
คนกันนะ
เออชอบแบบซี่อ่ะค่ากิโลมานี่พันกันนี่ เออนี่เนาะความบอดมันงามนะนี่นะ
เออคนงาม บอกมันสิได้
จำได้ว่าซี่ว่าก็ได้เงินหลายอยู่หรอก
มันว่าสิบ่คอดมันว่ะ
เรากินผัด
บ่งง
ได้เงิน <laughs>
เจ้าบอกคอดก็มีแล้วผู้คอดให้เจ้านะ
เด็กเนาะ ว่าเม็ดลายกับบัวใหญ่ก็คือว่าเนาะ
ว่าจะไปทางอีกอยู่ได้ห่างยังไม่ไปเลย
ทางปลูกจับเจือดิ
มันชวนเก้าเลยเนาะชวนเก้า
จุดเก้าทางไม่ได้วันนี้นะ
อยากไหม
เออน่ะ
ลุงเราไปแก้วเลยจักส่งรถสามรถมาเมียนแล้วว่ะ นอนมันอะไรยับเรา
น้ำมันเราบ่
นั่งบ่เครื่องได้เราเอานะเมื่อเดือนนี้เดือนหน้าก็ไม่ได้เราเอาแล้วทวนนั่นก็ยังไม่ได้เจาะทวนนี่ก็ยังไม่ได้เครื่อง
เออ มันพันอันเดียวกันบ่กับเรานะ
อืมของเราคักกว่านี้เนาะเราเอาเนาะ มันเป็นวีเราอะ
ฮะ ฮะ
ของเราบ่คักทิมซ่าอันนี้เรา
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ซะติ
อืม อืม
เปลี่ยน
บ่เอาหัวลำมันนะ
เอาละชันไปไหนแน่
ป้า มันก็สมกับอันลำมันอยู่ทำผู้มือนี่ลำมัน
พ่อประพันธ์ไปไปแล้วบอนี่นะ
ไม่ใช่เราก็ได้บ่ น้ำมันเต็มเลยเอาไปตากเลยเฮ้ย
ใส่
กะ
หนาก็ได้โตงเลย
กับกะใช่กับกะ
กับกาบ
ไห้
ไปตากเลยเอาไปตากเลย
กับกาบ กับกาบ
จะทำมาห้อง
กับกาบบ่ลูก ใช้กับกาบนะ
กินเอา
คือดื้อแท้เจ้านะ อยู่ชื่อแท้อ่าชงเขารถหรือเปล่าอ่ะ นี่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 
นี่น้ำแม่พี่ลูกล่ะ
นี่
ใส่ใส่
ไม่ได้อยู่สิ
โอ้ยนางงามนางจึง
เจินจกเอ้ยตกหัวขันไหนเนาะ
เอ้ย
นั่งน้องนั่งน้องดีๆนั่งน้องดีๆ ให้บ่าวไป ให้บ่าวไปพันหนึ่งเด้อต่อเอาต่อเอาพันต่อสองพันเด้ออย่า
เอ้ยใจเด้อจอย
<laughs> เลยเพราะอะไรค่ารถ เพราะได้ซื้อกินน้ำทาง
เออ
ไปจอยก็มีบ่ได้เถอะโด
ใจเด้อวัฒนาเด้อ ไปเด้อ
<laughs> แซ่บบ่ลือแล้วนี่นะ
เนื้อเป็น
กาบ
ก้า
ขี่ว่าเป็ดกาบนี่
ก้าคือว่า
ขี่ว่า
ขาดกระเป๋ากระปูแล้วมั้งแน่แบบตรงมันจังหลายมันหลายได้เลยอยู่ได้นอนกันได้ ได้ใต้ตามไปเกณฑ์
กาบบ่ได้อาบน้ำบ่มื้อนี้คือดำแท้นี่
กลับมาทานอาบน้ำกลับทานอาบน้ำ
บ่ละ กาบยังบ่ได้อาบน้ำไม่ตู้วะ
เออมันยังเช่าอยู่ดูตัวอาบกาบได้แซวอยู่คนน่ะ
ตู้
อืม อืม
กาบให้ลูกกาบให้นะ
อืม
อ้ามึงไงไปตู้ไปตู้เอาไม้ไปเย่ยังนะพุ่นน่ะยาวชอบพุ่นน่ะ
เทเงินไปห้างเขาวะ เห็นแล้ววะ
<laughs>
เทเงินไปห้างเขาเช่า
ป้ามึงแน่ไปตู้เฮ็ดแล้วพุ่นน่ะ
ใช้เสี่ยวคือมาชูมันนี่ เต
ป้าตู้
ฮะ
มันไข่แล้วบ่ห้างแรงนะ
ใครหน่อยเนี่ย
เออ แยงแน่ เออ แน่มึงแน่ไปตู้แล้วไปเฮ็ดยังนะพุ่นน่ะ มึงแน่ไม่แส่แล้วนะ
กันไปหน้าว่ามือนั่นกันแย่ห้างหนึ่งได้สวยหนึ่ง ขนาดก็ได้อยู่แย่มันก็ได้ แม่ยุทธไปโคก อืม
อยู่ใกล้แย่ใกล้ห้วยเด้อมันใกล้น้ำ
บ่ได้ไข่น้อยมันได้นาง
ถึงไข่ใหญ่
ถ้าได้ตึงดอกอืม
บึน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 
อืม ไข่แม่มันนั่นแหล้ว
บุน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  น้อยน้อยนะวะแม่นว่าน้อยนี่ บ่ได้เมื่อยบ่ย่างนี่บ่ได้เมื่อยบ่
ย่างจังไม่เอาอยู่ ที่แต่ให้มันนี่กูเอาอยู่ นางเอ้ยไม่ตู้ว่าอย่าย่างตะกี้ที่แต่ให้อีกกูเอาอยู่โดนนางเนาะเออ ที่แต่ขั้นไล่อีกว่า
เอาว่าจับเดี๋ยวว่าจับย่าง
เอาว่าจับมันเก่า เอาว่าจับนะ จับอยู่ไทยถ้ามึงอ้ายเอาไปใส่ทับ หลานย่างเลย
ออกมาได้ไหมลูก
เออ ฮะ มันหัวตำไม้นะฮะโอ้ยนี่
เออบ่เออบ่นั่งมานั่นน่ะเออบ่
ตำไม้เลย
เออบ่
<laughs> ว่า
เบิ่งหาแม่เบิ่งเบิ่งหา อ๋อไก่น้อยน่ะไก่น้อยน่ะไก่น้อยงามเห็นบ่ไก่น้อยงามนะ
ใจว่าจะบ่แล้ว ทุกตัววัน
ฮะ
คืนนี้นะ
พักไว้มันหันก่อนหันจะพ่อปล่อยมัน
เด้อกระเป๋าเลยเด้อกระเป๋าเลยเด้อ
เออเออ พักมันหันก่อน
เอ้
พวกไม่เที่ยวไปเกลือหรอก
ย
เอาน้ำมันกินน้ำ ที่แต่ยัง
เอา นี่นี่รถจกนี่ จกดินเนอร์นี่ เออ นี่สิ <laughs> อ่าตำตำโต๊ะนะ
อ้าวถอยหลังนะลูกมึงนะกว่านะ
อ่า เพิ่นอยากได้เองเพิ่นบ่ได้ว่าว่าชื่อ
อ้าวได้ซื้อให้
เอ้า
ตั้งซื้อให้ละ
มันเสียไหม
มักดินเลยเก่ากับมักดินนะ
นั่งนั่ง
โอ้ยตี โอ้ย ตู้ใช่ตู้นะ
ตู้อยากกินนมใช้เบียร์หนูกิน
ตู้
ใช้เลยนมได้กินกิน
กินบ่ได้เด้อ
ว่าแล้วนะ ตั้งควงเลยเนาะ กินเบิดบ่เลย
โอ
น่ะทาง้ด้านเจ้าได้
ยร่างตัวเองอาจจะว่าเอานั่นได้นะ
อ้าวบอกกินเบิดบ่ว่าเนาะที่นักคือว่าอ้างอยู่
ได้เท่แล้ว
เบิ่งแน่
กินนี่เนาะ
โอ้ยอยากจะกินนมนะคนเฒ่า
คืออ้าง ว่าสิปันเพิ่นกินแล้วคือว่าอย่างที่เรา
ของแม่ว่า
ที่ว่ากินเบิดว่าแล้วเถอะ
ว่า โอ้ย
เตะทีมโลดนี่
เจ้าสีเก่งไงน่ะนางอ่ะ
ยาลินเตะทีมโลด
ไม่ย่างบ้านเลยไม่ย่างอันนี้
เต้คือมีตู้นะวะนางวะ
ไม่ย่างอันนี้ คือย่างโลกนี่
มันนะ มัน
ธุรกิจผู้ตู้
มัน
<laughs>
ต้น
อ่อนคักเนาะมันนี่เนาะ
โอ้ยมันก็บ่ทันได้พอฮอดมันสิคนมันเนาะมันหักกระเทินแหละ
อ่อนคักจับ
กระเทิน ชัดสิบ่ได้ไปง่าย
ไปไปแล้วคนเดียวแล้วเนี่ย มันจะช่องสอบแล้วเนี่ยว่าอะไร
ไปใช่ไหม
อีนะอีนะอีช่วยอีช่วย
มาพี่เด้อ โอเคค่ะแม่จ่อยจบคลิปเพียงสักนี้ก่อนให้ ตู้พักมันก่อนพุ่นน่ะตุ่มตามตุ่มตามอยู่ โอเคเนาะไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี